บรรดาผลไม้ทั้งหลายที่เรายังไม่รู้จัก แอปเปิลฟูจิ แอปเปิลแดชชิน นี่ดงแอปเปิลนะฮะ มีหลายยี่ห้อ แล้วก็แอปเปิลแจ๊ส แอปเปิลอะไรอีก แอปเปิลกรีน แอปเปิลพิงค์ นี่แอปเปิลพิงค์นะฮะ แอปเปิลสีเขียวนี่อะไร แอปเปิลสีเขียวนี่เรียกว่าแอปเปิลกรีนนี่สมิธนะ เพิ่งรู้นะเนี่ย ดงแอปเปิล อันนี้ลูกอะไร กีวีฟรุต นี่คือกีวีนะฮะ กีวีฟรุตสีทอง นิวซีแลนด์ โอ้โห นี่ครับ อันนี้แอปเปิลอะไร แอปเปิลนิวซีแลนด์เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ จำไว้ มา จะได้รู้ว่าผลไม้มีอะไรบ้าง ส้มเนื้อแดง เอ้ย ใช่ไหม ส้มเนื้อแดง นี่ เนื้อแดงเป็นอย่างนี้ นี่ส้มมาจากอะไร อังกฤษนะเนี่ย โอ้โห นำเข้ามาไกลเลย นี่แอปเปิลแอนด์วีวีพรีเมียม เป็นไง พรีเมียมเลยนะจ๊ะ แอปเปิลสวิสนิวซีแลนด์ ตัวนี้ สวิสนิวซีแลนด์ นี่แอปเปิลโบเชีย โคตรแอปเปิล เออ ตัวนี้เคยเห็นเยอะนะเนี่ย มันเป็นแอปเปิลอะไร แต่มันออกเปรี้ยวๆ นะตัวนี้นะ แอปเปิลฟูจิ ทีนี้ก็มาเป็นลูกสาลี่น้ำผึ้ง สาลี่สีทอง นี่สาลี่อะไร ตัวนี้สาลี่หอมนะจ๊ะ ลักษณะเป็นอย่างนี้